ในปี สองพันยี่สิบหก ซิตโรเอ็นได้นำตำนานแห่งรถยนต์คลาสสิกกลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ทันสมัยและน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นกับรุ่นใหม่ล่าสุดของ สอง ซี วี ซึ่งเป็นรถที่เคยครองใจผู้คนมากมายทั่วโลกในอดีต การกลับมาครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การออกแบบใหม่ให้ดูดีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยกับความเรียบง่ายตามแบบฉบับดั้งเดิมของ สอง ซี วี อย่างลงตัวความพิเศษของรุ่นนี้อยู่ที่การรักษารูปลักษณ์ภายนอกที่ยังคงกลิ่นอายของรุ่นเก่าแต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับยุคใหม่ ภายใต้ฝากระโปรงของ สอง ซี วี ปี สองพันยี่สิบหก นี้ใช้ระบบขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ มีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สี่สิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง มาพร้อมกับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาทีความเร็วสูงสุดของรถรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและระยะไกลแบบสบาย การออกแบบภายในนั้นเรียบง่ายแต่มีความทันสมัย พร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ตัวเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้นและใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายในรถมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางแม้จะมีขนาดรถที่กระทัดรัด การออกแบบแผงควบคุมและการจัดวางฟังก์ชันต่างๆ ก็ยังคงยึดหลักความเรียบง่ายที่เข้าใจได้ง่ายเหมือนกับรุ่นคลาสสิก ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลแม้ในสภาพถนนที่ขรุขระ ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดเด่นดั้งเดิมของ สอง ซี วี ที่ถูกพัฒนาต่อเนื่องมาในรุ่นนี้ มีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะหลายอย่าง เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมไปถึงกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์จอดรถรอบคันที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ตัวรถมีน้ำหนักเบาเพียงประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมทำให้ตอบสนองต่อการควบคุมได้อย่างดีและประหยัดพลังงานมากขึ้น ตัวถังทำจากวัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง พร้อมกับแผงกันชนที่ออกแบบมาให้ดูคลาสสิกแต่แฝงไว้ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงยิ่งขึ้น ราคาของ ซิตโรเอ็น สอง ซี วี ปี สองพันยี่สิบหก ยังไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะวางตำแหน่งราคาให้เข้าถึงง่าย เพื่อให้ยังคงสืบสานแนวคิดของรถยนต์ประชาชนอย่างแท้จริง โดยเน้นให้ผู้ใช้สามารถมีรถที่ทั้งน่ารัก ประหยัดและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่เพียงแต่เป็นการรำลึกถึงอดีตแต่ยังเป็นการสร้างทางเลือกใหม่ให้กับผู้ใช้รถยนต์ยุคใหม่ที่ต้องการบางสิ่งที่แตกต่าง สำหรับใครที่หลงใหลในรถยนต์คลาสสิกหรือสนใจรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซิตโรเอ็น สอง ซี วี ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่องเกียร์การาจรีวิวเพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต